สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ สร้างเรื่องสร้างราวกันไปตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วนะ หลังจากที่แฟนๆได้เห็น new look ใหม่ของน้องลิซ่าจากวิดีโอทาง Weverse ที่สี่สาว BlackPink ได้มาทักทายแฟนๆกันในวันครบรอบ 6 ปีเดบิวต์พร้อมกับ comeback ในโปรเจกต์ Born Pink นะคะ ซึ่งน้องลิซ่าเองก็มาในลุคผมยาวนะมา see-through แล้วก็สีผมแบบบลอนด์ชมพูค่ะ สีสวยแล้วก็เหมาะกับน้องมากๆนะ ที่ตอนนี้ก็ทำเอาแฟนๆทวิตบอกกันแบบยกใหญ่นะคะ ว่าฉันจะไปทำผมสีนี้ เอาสิคะ แค่เห็นจากวิดีโอเพียงแค่ไม่กี่วิเท่านั้น แต่ว่าตอนนี้ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆเลยค่ะ ทั้งจากด้านแฟนคลับเอง แล้วก็บุคคลทั่วไปนะคะ ที่ติดตามน้องอยู่ห่างๆ ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ว่าลิซ่าผมสีนี้คือสวยนะ แล้วก็เหมาะกับน้องจริงๆ หลายต่อหลายคนก็คือชอบเลยนะคะ จะไปทำตามกันแล้ว ตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าแฟนๆปลื้มนะ ให้ 10 เต็ม 10 ค่ะสำหรับลุคนี้ แล้วก็รอคอยผลงานใหม่ Pink Venom ที่จะปล่อยออกมาในวันที่ 19 สิงหาคมนี้ค่ะ มาต่อกันที่อีกเรื่องนึงนะคะ เมื่อวานนี้เองนะ เหมือนรู้ว่าแฟนๆบ่นคิดถึงกันอยู่ ก็เลยมาอัพเป็น vlog นะคะ ให้แฟนๆได้ดูกันเลย ในช่วงที่น้องได้ไปเยือนปารีส เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆ 2 งานรวมกันค่ะ ระหว่างงานบุลการีแล้วก็งานซีรีน สำหรับงานบุลการีก็ไปกันแบบกระทันหันนะคะ พร้อมกับทีมงานเพียงแค่ 2-3 คนเท่านั้น แต่ว่าทำผลงานออกมาได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่แอดมินเห็นเลยในคลิปนี้เนี่ยก็คือสภาพผมของน้องค่ะ สภาพผมน้องค่อนข้างเสียมากนะคะทุกคน แล้วก็เท่าที่ดูเนี่ย hair stylist เขาก็พยายามทำออกมาได้ดีมากๆเลยทั้ง2งานนะคะ ทั้งงานแบบบุลการีแล้วก็งานซีรีน แล้วก็คือภาพลักษณ์โดยรวมก็ออกมาทั้ง2ลุคก็คือดีมากจริงๆ ก็อยากให้แฟนๆเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ต่อไปคอมเมนต์เรื่องผมกันก็ระวังนิดนึงนะ อย่าเพิ่งด่ากราดอะไรไป เพราะว่าเท่าที่แอดมินทราบมาเนี่ย ก็คือว่าตัวน้องลิสเองก็มักจะมาส่อง feedback นะคะ ทางโซเชียลด้วยตัวเองอยู่ด้วย ก็เลยไม่อยากให้น้องเนี่ยเสียกำลังใจนะคะ ในเรื่องผม ถ้ามีคนมาติเรื่องนี้บ่อยๆ อะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะเสียความมั่นใจไป เพราะว่าตัวน้องเองก็พยายามเอาใจแฟนๆอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ว่าแฟนๆอยากเห็นลุคผมยาวก็จัดให้ต่อผมให้เลยนะ แต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็ต้องพักผมบ้างอะไรบ้างอะทุกคน ก็พยายามอย่าไปโฟกัสกันที่ผมค่ะ ไปโฟกัสกันที่จุดอื่นกันดีกว่านะ ว่าภาพลักษณ์โดยรวมออกมาแล้วสวยปังแค่ไหนอะไรยังไง แน่นอนนะคะว่าแม้ผมจะเสียขนาดนี้ แต่ว่าใบหน้าดวงตาจมูกปากก็คือสวนทางกับผมมากค่ะลูก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือ perfect นะคะ สวยน่ารักหน้าตาแบบนี้ไม่มีผมก็สวยค่ะ แอดมินพูดเลย ยิ่งได้เห็นน้องใกล้ๆ ก็คือบอกตามตรงว่าป๋าแหววมากนะลูก ตาโตๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญใบหน้าเด็กเวอร์อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่อยากพูดถึงเลยก็คือแม้เบื้องหลังน้องลิสของเราจะเป็นเด็กน้อยวัย3 ขวบยังไงนะคะ แต่ว่าเบื้องหน้าก็คือ professional มากค่ะ คุณภาพงานดีเวอร์นะคะ องค์แม่ลงแบบคนละคนเลยทีเดียวเชียวเมื่ออยู่หน้ากล้องนะ จริงๆ ยอดดูตอนที่แอดมินอัดเสียงไว้คลิปนี้ก็คือจะ 2 ล้านวิวแล้วนะคะ ก็ติดอันดับ 9 มาแรงใน YouTube ไทยด้วย ส่วนถ้าใครยังไม่ได้ไปดูคลิปนี้ในช่อง Lilifilm Official ก็อย่าลืมไปดูคลิปนี้กัน พร้อมกดไลค์กดแชร์ให้น้องสาวของเราด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินขอมาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ